หย่อนแรกมา
ได้ดังใจ แน่นอนดังใจที่ต้องการ เนี่ยเอาจับ เอา ปิดตำนานนะน้ำชาผมเลี้ยงฟรีหมด เรื่องลูกค้าน้ำชา นานแล้วจ้า ร้อยทอน ร้านนี้นะขายนะ ไม่เคยเอาเปรียบลูกค้านะ ที่อื่นก็ขึ้น15 บาท 20 บาทของผม12 บาทจนบัดนี้เลยไม่ขึ้นราคากับลูกค้านี่ผม
12 บาทกี่ปีแล้วครับตลอด
ตั้งแต่หลายปีแล้วที่นี่15 บาทผม12 บาท ตลอดเลย ผมขึ้น12ผม10 บาท อยู่งั้น
แก้วนะ แล้วก็ชาร้อนหวานๆ2 แก้ว
ได้ เนี่ยลูกค้าเก่าแก่ครับเก่าแก่ เราปิดตำนานครับเก่าแก่หมดเลยเนี่ยปิดตำนานหมดแล้ว บ๊ายบาย พอนะ นี่มันเป็นตำนาน พระพวกนั่นเลยเต็มหมดเลย
ของพี่สตก็ไม่สั่ง
ได้จัดการให้ นี่โกเมนกับคุณเอ๋ก่อน ไม่โกเมนแก้วใหญ่ ปิดตำนานชาร้อนอยากกินชาร้อน เนาะเรียบร้อย
ชาร้อนชาเย็น โต๊ะ8
เอาเดี๋ยวถามโต๊ะสองก่อนโต๊ะสองกินอะไรถามหมดเลย โต๊ะสองหมดยังถามหมดดิโต๊ะสองก่อนนะ
เอาชาร้อน
ชาร้อน
ตรงไหนอะที่ร้านมาลัยอ่ะที่ตรงข้ามกับ ไอ้โรงแรมอ๋อตรงนู้นเหรออ๋อที่เก่าๆนู้นที่ใช่ก่อนใช่ใช่
อะไรนั่งกล้องเลยค่ะ
อย่าล้ออย่าล้อเอาอะไรเนี่ย ขอพูดเลยนะ
ก็ล้อบ้างเลยใช่ไหมวันสุดท้ายแล้วนี่มีต้นนะ ของพี่เหรอ009อะไร
ไม่ต้องตาม
ฮะ
อันนี้เป็นวันสุดท้ายใช่ไหมครับ
วันนี้วันสุดท้ายครับพรุ่งนี้วันที่1 ธันวาคมเนี่ยผม ปิดตำนาน57 ปี1 ธันวาคม 63
ครับ เปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เปิด 2506
ครับ
ถึงวันนี้ 2563 ก็ 57 ปี
ครับ
ในลูกค้านั่นเลยเนี่ยมาเป็นตำนานผมนี่เต็มหมด
วันนี้มีอะไรพิเศษไหมวันปิดท้าย
ปิดท้ายก็ น้ำชากาแฟทุกอย่างที่ลูกค้ากินผมเลี้ยงหมดเลย เลี้ยงเป็นตำนานครับ
ครับ มีอะไรที่ประทับใจที่สุดกับร้านนี้ไหมที่เปิดมา
ผมว่าลูกค้าจะใจหาย เพราะว่ากินมานานแล้วที่ลูกค้าขอว่าเลยมาหมด
ครับ ลูกค้าเก่าๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ครับลูกค้าที่บางคนจากมา10 ปี5 ปี หายไปเลย ก็ต้องมาปิดตำนานบ้านผม บางคนมาวันนี้นะไม่กินมา3-4 ปีแล้ว วันนี้ โดนใจให้มากินที่ร้านรู้จัก
เปิดมาตั้งแต่พศไหนครับ
2506
เป็นร้านน้ำชาแรกๆของตรงนี้เหรอฮะ
แน่นอนสี่แยกสะพานดำเนี่ยดังเพื่อน ดังมาก
ชื่อว่าร้านน้ำชา
สภากาแฟมีป้ายเลยครับป้ายผม
ครับ ที่มาเนี่ยที่มาของป้ายนี้ยังไงครับ
ป้ายนี้ก็เดี๋ยวผมรู้จักกับ คนที่ขายเป็น เดี๋ยวผมแล้วก็ผมเปิดอยู่ที่ตลาดสดเป็นร้านเล็กๆแล้วก็ มีเพื่อนขายยา ผมตั้งชื่อให้
สาเหตุที่ต้องปิดนี่เพราะอะไรครับ
อะไรครับ
ที่ต้องปิดเพราะอะไรครับ
พอเลย
ก็คือแค่พักผ่อน
ครับ ครับ รู้ว่าไม่มีลูก
อ๋อก็คือต้องการพักผ่อนแล้วนะโอเคขอบคุณมากครับเฮีย
ครับ ครับครับครับ ครับครับนั่นน่ะ
เอาไป
ครับเจครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
จ้าวันสุดท้าย
ใจหายไหม
ใจหายกันแหละ
เออ
แต่ก็ต้องไป
ครับ
วันสุดท้ายวันนี้
ครับ
ปิด
ลุก
ตำนานวันสุดท้ายแล้ว
วันนี้ลูกค้าแน่นเลย
แน่นเลยมาปิดตำนานให้แน่นเลย
อยาก วันนี้จะคุยเป็นวันสุดท้ายไหมครับทิ้งท้ายอะไรกับร้านไหม
ฮะ
ทิ้งท้ายอะไรอยากจะพูดทิ้งท้ายอะไรส่งท้ายวันสุดท้าย
ทิ้งท้ายเหรอ
ครับ
ยังคิดถึงหาดใหญ่อยู่แต่ว่าก็ยังจะมาเที่ยวอยู่แต่หาดใหญ่สุดยอดแต่ว่าต้องไปเพราะว่าแก่แล้ว เลยอยากจะหยุดพักผ่อนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับเป็นลูกค้าประจำที่นี่
ค้าประจำ
ครับ
ผมมาทุกวันวันไหนถ้าอยู่หาดใหญ่ผมต้องมาฝนตกฟ้าร้องผมมา
กี่ปีแล้วครับที่เป็นลูกค้าประจำมาเนี่ย
ผมกินมา20 กว่าปีแล้ว
ครับ ประทับใจตรงไหนครับ
ชาก็อร่อยมาก แล้วก็โจ๊กก็อร่อย
ครับ คือเรียกว่ากินกันจนเป็นเพื่อนแล้วใช่ไหม
เป็นเพื่อนเป็นกันเองเลย
ครับ รู้สึกใจหายไหมที่ว่าต้องปิดตำนานเนี่ย
ใจหาย ใจหาย
แล้วพี่จะไปกินที่ไหนฮะหลังจากนี้
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะที่อื่นผมว่าไม่อร่อยเหมือนที่นี่
ครับ วันนี้มากินส่งท้าย
ส่งท้าย
ครับอยากจะประทับใจที่สุดกับร้านนี้อะไรฮะ
คือแกเป็นกันเองกับผมอ่ะแกเป็นมากมากตั้งแต่ผมทำงานก็กินของแก
ครับ
กันเองมาก
ครับ
พี่ตุ้ยหนังนี่ก็พี่
พี่อยากจะพูดอะไรส่งท้ายวันนี้ไหม
เขารู้สึกเสียดายนะเสียดายที่อยู่กันมาตั้งนานแล้วร้านที่เปิดตั้ง57 ปีแล้วใช่ไหมตั้งแต่ผมเล็กๆ
ใช่
ยังไม่เปิดยังไม่ก็เลยยังไม่เกิดด้วยซ้ำเลยเนาะ
ใคร
ผม
ถูกต้อง57 ปีไม่ได้เคย
ตอนนี้ผม 55 ปี
ตั้ง ร้านที่สร้างก่อน2 ปี
ใช่ใช่อยู่นานแล้วก็เป็นเครือญาติด้วยก็เลย
ใช่
แล้วก็หลายหลายท่านเลยมาช่วยกัน แสดงความยินดีด้วยทั้งเสียดายด้วยนะที่วันนี้ปิด
ครับ ครับ ถูกต้อง
วันนี้
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับครับขอบคุณมากครับ
ยังไงก็
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ